การกำหนดตำแหน่ง ครูผู้ช่วยและครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ทั้งในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขามีหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับ ซึ่งล่าสุดเลยนะครับสำนักงานกจกทและกอบต เขาได้ออกประกาศมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการกำหนดจำนวนตำแหน่งข้าราชการพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในการกำหนดตำแหน่งสายงานการสอนในตำแหน่งครูผู้ช่วยและครูเนี่ยนะครับเขาให้เป็นไปตามอัตราส่วนจำนวนเด็กปฐมวัยต่อตำแหน่งครูผู้ช่วยและครูเนี่ยเขาใช้อัตราส่วน สิบต่อหนึ่งนะครับ ก็หมายความว่าถ้ามีเด็กสิบคนเนี่ยกำหนดตำแหน่งครูและครูเนี่ยสามารถกำหนดได้หนึ่งตำแหน่งนะครับแต่ถ้าหากมีเศษจำนวนเด็ก ตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป ก็ให้สามารถกำหนดตำแหน่งครูผู้ช่วยและครูเพิ่มได้อีกหนึ่งคนนะครับ